สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับกลับสู่ความรู้มอต้นนะคะ วันนี้เราอยู่ในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง วันนี้เราจะมาสรุป และพูดถึงเนื้อหาเรื่อง noun นะคะ ไปดูกันเลย nouns นะคะก็คือคำนามคำที่ใช้เรียกคน สัตว์สิ่งของ และสถานที่แบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือ countable noun และ uncountable noun ค่ะ noun เนี่ยจะเรียกทั้งหมด มีคนก็คือ เช่น man woman boy girl mother father grandfather grandchild นิดา Mister Ken สัตว์ก็จะเป็น cat lion giraffe tiger zebras house mosquitoes birds fish scallop corals shark สิ่งของ bed lamp fan table chairs top shirts trouser plant shoes jeans cars road และสถานที่ก็คือ home school hospitals mall public park amusement park Bangkok แล้วก็ Germany นั่นเองค่ะ ซึ่งเรามาดูกันเลยว่าค่ะว่า uncountable noun และ countable noun เป็นอะไรกันนะคะ countable noun คือคำนามนับได้ที่สามารถระบุเป็นจำนวนว่ามีเท่าไหร่กี่ชิ้นกี่อัน ซึ่งประกอบด้วยคำนามเอกพจน์ singular nouns นะคะ และคำนามพหูพจน์นั่นคือ plural noun คำนามเอกพจน์ หรือ singular nouns นะคะ คำนามที่แสดงเพียงหน่วยเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหนึ่งคน a man หนังสือหนึ่งเล่ม a book คำนามเอกพจน์เนี่ยจะเป็นจำเป็นจะต้องใช้คำนามนำหน้าว่า a an the ส่วนคำนามพหูพจน์เนี่ยหรือ plural nouns นะคะ เป็นคำนามที่แสดงถึงสิ่งของหรือคนที่มากกว่าหนึ่งชิ้น หรือหนึ่งอันนะคะ หรือหนึ่งคน เช่น ผู้ชายสี่คน men หนังสือสี่สองเล่ม books อะไรอย่างนี้นะคะ คำนามรูปพหูพจน์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใส่ s หรือ es ต่อท้ายคำนามนั้นๆ หรือบางคำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ เช่น person ที่แปลว่าบุคคลนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น people ที่แปลว่าผู้คนนะคะ หรือคนที่เยอะมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะคำนามพหูพจน์เนี่ยยังสามารถใช้คำ some any a few นำหน้าได้อีกด้วย การเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์เนี่ยสามารถทำได้ดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะคำนามเอกพจน์ที่สามารถเติม s ได้เลยนะคะ เช่น supermarket ก็เป็น supermarkets แล้วก็สองคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย s ss x ch และ z ให้เติม es หลังคำนามนั้นได้เลย เช่น bush นะคะที่เป็น singular เปลี่ยนเป็น plural เป็น bushes คำแปลเนี่ยก็คือพุ่มไม้ bus เปลี่ยนเป็น plural เป็น buses แปลว่ารถเมล์ dress เป็น dresses ชุดกระโปรง crunch church curse church เป็น churches แปลว่าโบสถ์นะคะ box แล้วเป็น boxes ก็คือกล่องสามนะคะคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย o และนำและนำหน้าด้วย o เป็นพยัญชนะให้เติม es เช่น buffalo นะคะ เปลี่ยนเป็น plural ก็คือ buffalo แปลว่าควาย อ่า domino เป็น dominoes แปลว่า domino นะคะ echo เป็น echoes เสียงก้อง mosquitoes เป็น mosquitoes แปลว่ายุง tomato เป็น tomatoes ที่แปลว่ามะเขือเทศนะคะ ยกเว้นบางคำเนี่ย เช่น สามารถเติม s ได้เลยนะคะ เช่น piano เป็น pianos แปลว่าเปียโนเลย photo เป็น photos แปลว่ารูปภาพเลย และ memo เป็น memos ที่แปลว่าบันทึกได้เลยนะคะ หากหน้าเนี่ย หน้า o นะคะ เป็นสระให้เติม s ได้เลย เช่น video นะคะ เป็น videos นะคะ แปลว่าวิดีโอ zoo เป็น zoos ซึ่งแปลว่าสวนสัตว์ studio กลายเป็น studios ที่แปลว่าห้องแสดงรายการวิทยุโทรทัศน์นั่นเอง คำนามที่ลงท้ายด้วย o สามารถเติมได้ทั้ง s หรือ es เลยนะคะ เช่น cargoes ก็เป็น cargoes หรือ cargoes นะคะ ก็คือคลังสินค้า flamingos ก็เป็น flamingos หรือ flamingos ที่แปลว่านกฟลามิงโก halo เป็น halos หรือ halos รัศมี motto mottos or mottos คติ volcano โอเป็น volcanoes or volcanoes ที่แปลว่าภูเขาไฟเลยค่ะ สี่ คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เช่น enemy กลายเป็น enemies แปลว่าศัตรู berry เป็น berries แปลว่าลูกเบอร์รี่ spy เป็น spies แปลว่าสายลับนะคะ library เป็น libraries ที่แปลว่าห้องสมุด หากหน้า y เนี่ยเป็นสระ a e i o u ให้เติม s ได้เลยนะคะ เช่น birthday เป็น birthdays วันเกิด key เป็น keys แปลว่ากุญแจอ่า chimney แปลว่ากลายเป็น chimneys แปลว่าปล่องไฟ Boy เป็น boys แปลว่าเด็กผู้ชายไปเลยค่ะ ห้า นะคะคำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ ef เนี่ย ให้เปลี่ยน f หรือ ef นั้นนะคะ กลายเป็น v นะคะ แล้วเติม es เช่น life เป็น lives แปลว่าชีวิต thief เป็น thief แปลว่าโจร wife เป็น wives แปลว่าภรรยา knife เป็น knives แปลว่ามีด นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าหาก f หน้าของหน้าข้างหน้าของ f หรือ ef นะคะ เป็นสระ สามารถเติม s ได้เลยนะคะเอ่อเช่น chef ก็เป็น chefs แปลว่าหัวหน้า hoof เป็น hoofs กับ cliff เป็น cliffs หน้าผา prove เป็น proofs แปลว่าข้อพิสูจน์ ข้อยกเว้นเนี่ยก็คือสำหรับคำนามที่เป็นพหูพจน์เนี่ยได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ เช่นเอ่อ wharf เป็น wharves หรือ wharf ท่าเรือ roof เป็น roofs หรือ roof หน้าหลังคา staff เป็น staffs หรือ staffs แปลว่าคณะบุคคล scarf เป็น scarves หรือ scarf แปลว่าผ้าพันคอนะคะ อันนี้ก็เป็นพหูพจน์ที่เป็นทั้งได้ทั้งเอกพจน์แล้วก็พหูพจน์นะคะหกนะคะคำนามเอกพจน์บางคำจะถูกเปลี่ยนไป เปลี่ยนรูปไปนะคะ เมื่อเป็นพหูพจน์ เช่น child เป็น children แปลว่าเด็ก tooth เป็น teeth แปลว่าฟัน foot foot เป็น feet แปลว่าเท้า mouse เป็น mice แปลว่าหนู man เป็น men แปลว่าผู้ชายนั่นเองค่ะ เจ็ด คำนามบางคำจะมีรูปเหมือนกันทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ เช่น deer เป็น deer แปลว่ากวาง fish เป็น fish แปลว่าปลา sheep เป็น sheep แปลว่าแกะนั่นเองค่ะ และคำนามบางคำนะที่เป็นพหูพจน์อยู่เสมอเลยก็คืออยู่อย่างเดียวเลยนะคะ คือพูดเป็น scissors ก็คือกรรไกร jeans jeans ก็คือกางเกง goods แปลว่าสินค้า noodles แปลว่าบะหมี่นั่นเองค่ะ Uncountable noun นะคะคำนามที่นับไม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมากมายนับไม่ถ้วนเลย มีรูปร่างไม่คงที่นะคะ แล้วเป็นคำนามนามธรรมที่จับต้องไม่ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นกฎกฎทางไวยากรณ์จึงจึงต่างไปโดยจะถูกทำให้รูปเอกพจน์เท่านั้น ซึ่งไม่สามารถทำให้เป็นรูปพหูพจน์ได้นะคะ เช่น general นะคะ luggage furniture gold hair language English Arabic Chinese Thai sport golf tennis football rugby activities swimming jogging reading working abstract news ad- advice help education weather thunder snow rain lightning food rice toast oil meat sub subjects Mathematics, history, physics, social sociology อันนี้ก็คืออันที่มันเป็นไม่สามารถเปลี่ยนรูปให้เป็นพหูพจน์ได้นะคะ ก็อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะคะ ยกขึ้นมาเป็นของแต่ละหมวดหมู่นั่นเองค่ะ หากเราจะทำคำนามนับไม่ได้ให้เป็นพหูพจน์เนี่ย เพื่อบอกปริมาณนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ หากกลุ่มคำมาหากกลุ่มคำดังนี้เนี่ยมาวางไว้ข้างหน้า เช่น a loaf a a loaf a loaf of bread, a kilo of meat, a bar of soap, a bar of chocolate, a bottle of milk, a bowl of sugars, a piece of cake, a piece of furniture, a cartoon, a carton of milk, a can of cake, a coke, a glass of water, a jar of honey เป็นต้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ก็ค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะเครดิตจาก Socail-sofunsheet นะคะ ใครชอบก็สามารถไปหาดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อิมิเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆกันด้วยนะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยจะได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ